โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก วี พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับคลิปแรกสามคู่แชมเปี้ยนลีกนัดที่สองของแต่ละทีมเตะเวลาตีสองทั้งหมดนะครับเริ่มที่บาร์เซโลนาจากสเปนครับจะเปิดบ้านเจอกับยังบอยจากสวิตเซอร์แลนด์บาร์ซ่านัดแรกบุกไปแพ้โมร็อกโกมาหนึ่งต่อสองนะครับล่าสุดในเกมลีกก็บุกแพ้โอซาซูน่ามาสองต่อสี่นะครับแม่แพ้สองนัดมาแบบเหลือเชื่อนะครับดานิโอโบกาบี้ยังเจ็บตัวหลักก็เปดรีลามินยามาลกับราฟินญาจะกลับมาเป็นตัวจริงในรายการนี้นะครับหน้าเป้าเป็นเลวานดอฟสกี้ครับในขณะที่ยังบอยแพ้คาบ้านให้กับวิลล่าในเกมแรกมา ศูนย์สาม นะครับในเกมลีกก็แพ้คาบ้านให้กับกราสฮอปเปอร์ซูริกมาอีก ศูนย์หนึ่ง นะครับอยู่ในช่วงฟอร์มแย่ตัวหลักเอดิมาคอลลี่ซิวาเร่กันทาร่าแล้วก็ฟิลิปอูกรินิกี้นะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมบาร์เซโลนาเป็นต่อเยอะแน่นะครับแม่ถือว่านัดที่แล้วกับโอซาเสียหายนะครับไปพักลามินยามาแล้วก็ราฟินญาส่งผลเลยครับแต่ว่าเกมนี้เล่นในบ้านแล้วแพ้โมนาโกมายังไม่มีแต้มด้วยครับยังบอยต้านไม่อยู่แน่ครับพี่เจตมองว่าจะยิงทะลุสามประตูขั้นต่ำเชียร์บาร์เซโลนานะครับคู่ต่อมาบรูเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันจะเปิดบ้านเจอกลาสโกเซลติกจากสกอตแลนด์ดอร์ทมุนด์เกมแรกบุกถล่มคลับบรูซมา สามศูนย์ นะครับล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านชนะโบคุมมา สี่ต่อสอง เอ็นเมชากับเจอร์มานีเรน่ายังเจ็บตัวหลักก็ปาร์ตเกาโกรสเอมเรชานน่าจะเป็นตัวจริงในรายการนี้นะครับยูเลียนบลันคาริมอเดเยมี่กองหน้าชิลิกูลาซี่กองหน้าตัวใหม่ก็เริ่มยิงประตูได้ครับในขณะที่เซลติกโอ้นัดแรกเปิดบ้านถล่มสโลวานบาติสลาวามา ห้าต่อหนึ่ง แล้วก็ในลีกก็บุกชนะเซนต์จอห์นสโตนมานะครับตัวหลักก็คัลลัมแม็กเกรเกอร์เปาโลแบร์นาโดข้างหน้าก็ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเดเซนมาเอดะกับเคียวโกะฟูรุฮาชิครับเจอกันล่าสุดคือ หนึ่งเก้าเก้าสอง ยูโรปาลีกนะครับตอนนั้นดอร์ทมุนด์เอาชนะไปกลับ หนึ่งศูนย์ และ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมดอร์ทมุนด์เป็นต่อพี่เจมองว่าไม่ต้องคิดเยอะนะครับเซลติกอาจจะดีในบ้านแต่เวลาเล่นเยือนมีปัญหาแน่ครับดอร์ทมุนด์ในบ้านแข็งแกร่งดอร์ทมุนด์ชนะแน่ไปลุ้นเม็ดสองเชียร์ดอร์ทมุนด์นะครับปิดท้ายคู่หนึ่งอินเตอร์มิลานจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับเซเวนาสเวดด้าจากเซอร์เบียครับอินเตอร์เกมแรกบุกไปเสมอแมนซิตี้มา ศูนย์ศูนย์ นะครับล่าสุดในลีกบุกชนะอูดิเนเซ่มา สามสอง ครับนิโคโลบาเลล่าเจ็บลงไม่ได้แดนกลางเนี่ยก็เปียเตอร์ซิลินสกี้ฮาคานชนาโนกรูเฮลิกมาคิทายานนะครับคู่หน้าถ้ารายการนี้น่าจะเป็นเมดิตาเรมี่เล่นกับมาคุสตูรามนะครับโดยเราตอโลอาจจะต้องรอโอกาสที่ไปนั่งสำรองในขณะที่เซเวนาสเวดด้านัดแรกแพ้คาบ้านในเบนฟิก้ามา หนึ่งสอง ไม่มีแต้มในเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะปาเชว่ามา สองหนึ่ง นะครับตัวหลักก็ซามูดูอาเต้ราเดกรูนิชกองหน้าปีเตอร์โอลายินก้าหัวหอกชาวไนจีเรียนะครับเจอผลล่าสุด หนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง เลยครับปรากฏว่าอินเตอร์เปิดบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง เกมเยือนบุกชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้อินเตอร์เป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับเอาง่ายๆอินเตอร์เนี่ยแม่กลับมาเล่นในบ้านความมั่นใจน่าจะมาเต็มเหมือนกันส่วนเซอร์เวน่าเนี่ยนัดแรกในบ้านยังโดนเบนฟิก้าเลยครับพี่เจตมองว่าไม่รอดประตูแรกมาไวน่าจะไหลอินเตอร์จะยิงขาดถึงสองประตูนะครับสรุปคลิปแรกชอบเจ้าบ้านหมดเลยครับบาร์เซโลนาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และอินเตอร์มิลานครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย